สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ สำหรับนิสสัน แซด ดี วาย ดี นะครับ ถ้าอยากแรงนะครับ ขอเชิญที่ร้านเลยนะครับ จะเป็น ตู้เออร์แวนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมรับจบแต่นิสสันฟรอนเทียร์นะครับ ถ้ามาที่ร้านแล้วนะครับ การันตีได้เลยว่าแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่างนิสสันคันนี้นะครับ เป็น วาย ดี หัวเดียวอย่างนี้นะครับ ก็มาจากจังหวัดอุทัยนะครับ รถไม่แรงนะครับ เร่ง เครื่องดีแต่ไม่ smooth อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเหนืออีสานใต้อย่างนี้นะครับ ที่ส่งปั๊มมาหรือขับรถมาด้วย ตัวเองอย่างนี้ก็ดีนะครับ รอรับกลับได้เลยนะครับ ผมก็ขอฝากไว้นะครับ แต่รถที่แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วนะครับ ผมก็รับแปลงกลับคืนนะครับ แต่ไม่รับดัดแปลงนะครับ ผมซ่อมแบบเดิมๆ standard นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ ค่อนข้างจะ แรงเหลือกินอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นบรรทุกอย่างนี้นะครับ จะเป็นรถ ตู้เออร์แวนอย่างนี้นะครับ เรื่องแรงนี่หายห่วงอยู่แล้วครับสำหรับปั๊มเดิมของเขานะครับ ไม่มีควันด้วยนะครับ แต่ถ้าแปลงเป็นปั๊มสายมาแล้ว มันวิ่งไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า เสียงเครื่องมันจะเคกแล้วก็ควันมันจะดำนะครับ แล้วก็การสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงมันก็เยอะกว่าเดิม อ่าแล้วก็ที่จะแปลงกลับคืนนะครับ ก็ให้เก็บขาคันเร่งไว้นะครับ ผมก็ จะได้ใส่ปั๊มเดิมกลับคืนให้ได้นะครับ เพราะว่าขาคันเร่งมันค่อนข้างราคามันจะแพงนะครับ ถ้ามีขาคันเร่งไว้ ก็ดีนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟอย่างนี้นะครับ ถ้า ดัดแปลงไปแล้วอย่างนี้ครับ ก็ไม่ควรจะตัดสายไฟทิ้งนะครับ เผื่ออยากจะแปลงกลับคืนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ฝากไว้นะครับ รถที่ อยากแปลงเป็นปั๊มสายจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับ ปั๊มผมมีนะครับ เพราะแกะออกลูกค้าไม่ค่อยได้เอากลับนะครับ คือผมไม่ได้ขายนะครับ ผม ให้เอาปั๊มเดิมนะครับ มาแลกเอาเลยนะครับ กับขาคันเร่งนะครับ ผมก็ส่งของให้ได้ทันทีนะครับ คือไม่ขายนะครับ ผมก็ฝากไว้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ แต่ก็มี service ทั่วไทยนะครับ เหนืออีสานครับ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ